ไปทางไหนเนี่ย นะครับก็สวัสดีนะครับสวัสดี แฟนช่อง เอส อาร์ Channel ทุกท่านด้วยด้วยนะครับ เอาละวันนี้ผมมาบุกสวนอินทผลัม นะครับ ที่ วัดป่าทานทิพย์ มงคลภาวนา นะครับตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ นะซึ่งทราบข่าวว่ามี พญานาค นะครับมี ใบ คล้ายพญานาคนะครับโผล่ออกมา ที่ต้นนะครับผมก็ยังไม่เห็นนะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน อู้ ต้นไหน เดินหาก่อนครับ สำลักน้ำลาย อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ครับสวนอินทผลัมของพระอาจารย์นะครับซึ่งสวนนี้เนี่ย แจกฟรีนะฮะไม่ขายนะครับ รู้สึกว่ามีสองร้อยกว่าต้นเนาะ แต่แจกฟรีไม่ขาย นี่นะฮะเอ้าเจอแล้วเนี่ยเนี่ยโอ้ย งามงามงาม โอ้ยงามอยู่นะ ซึ่ง โอ้ยอุ้ยเลขสองเว้ย เออ มองกลับก็เป็นสามสองเนี่ย นี่นะ ถ้ามองกลับหัวนี่สามสองอะนะ ถ้ามองอย่างนี้ก็สอง ห้าเปล่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยสอง ห้า หรือสองสาม เอา สองสามสามสอง หรือจะมาที่เจ็ดด้วยนะ อุ้ยดูได้หลายเลขนะครับ เนี่ยเนี่ยอุ้ยงามงามงามอยู่นะ เลขงามอยู่ พึ่งพึ่งงอกเลยนะ นี่นะฮะ อืมนี่เหมือนกว่านะ ไหน นะครับถ้า ถ้าจะพูดตามหลักการแล้วนะครับ ที่เกิดขึ้นแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ ถ้า ตามความเชื่อของชาวบ้านนะครับ ไม่ค่อยได้เห็น แบบนี้นะครับก็ เชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อยู่ที่ต้นนี้นะครับเอาอันนี้ก็ขอให้เป็น ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ นะฮะ บางท่านก็เชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสิง มา อยู่ที่ต้นต้นนี้นะครับ นะฮะและบางท่านก็เชื่อว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ เอาละต้นนี้ก็รอบต้นจริงๆเยอะมากไม่ใช่เกิดขึ้นแค่กิ่งเดียวนะเขาเรียกอะไรกิ่งหรือเปล่า ไม่ใช่นะเรียก ใบ ไม่น่าไม่ใช่ใบนะ เอาเรียกว่ากิ่งแล้วกันเนาะนะครับเกิดขึ้นรอบต้นเลยนะครับสำหรับต้นนี้นะนี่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 อุ้ยรอบต้นเลยเนี่ย เอาเดี๋ยวซูมให้ดูนะต้นนี้ อุ้ยสามนี่ไงนี่นี่สามชัดเลยเนี่ยเนี่ยสามชัดเลยสาม สอง เอา สามสองเจ็ดสองประมาณนี้เนาะ เอาผมพามาดูเป็นแนวทาง นะพามาดูเป็นแนวทางนะครับ หากถูกใจหากชอบก็นำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับ นะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะว่า เชื่อเป็นคล้ายกับพญานาคนะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็เชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา อาศัยอยู่มาสถิตอยู่ที่ต้นต้นนี้นะครับ และหลายๆท่านก็เชื่อว่าเป็น เรื่องธรรมชาติที่สามารถที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ต้นนี้แปลกจริงนี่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  เอาเดี๋ยวมาดูอีกนี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอุ้ยนี่เหมือนอะไรอะ เหมือนมือ เอาเอาแดดดูแดดแล้วกันเหมือนมือมากุมไว้เนาะ อืม เยอะจริงๆ รอบต้นเลยนะต้นนี้ต้นเดียวเลยเนี่ย รอบต้นเลย อืมอุ้ยนี่นี่นี่เนี่ยงามเลยเนี่ยนะโอ้เนี่ย ตรงเนี้ยงามเลยเนี่ยโอ้ย นี่นี่ เลื้อยแบบเหมือนเหมือน เหมือนพญานาคเลื้อยเนี่ยเนี่ยเลื้อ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 ย อืม เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นชัดเลยเนี่ยฟื้อฟื้อฟื้อ เหมือนเลื่อยเลื่อยเลย นี่เดี๋ยวอ่ะดึงนี่นะฮะ เหมือนหัว เหมือนเสียนเลยนะ เอาเอาแล้วแต่จะมองนะครับแล้วแต่จะมองนะฮะ เอาสำหรับตัวเลขนะครับตัวเลขที่ ที่ได้นะครับ สองสามสามสองอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะหรือว่าจะพ่วงเลขเจ็ดมาด้วยก็ได้นะ นะครับแล้วแต่คนชอบเลยกันเนาะ เอาละฮะดูเพื่อความบันเทิงนะครับ บางท่านก็เชื่อว่าเป็น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ที่ต้นนะครับ บางท่านก็เชื่อว่าเป็นเรื่องธรรมชาติที่สามารถเกิดขึ้นได้ นะครับอ่ะแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลละกันนะครับ เราอย่ามาทะเลาะกันเลยนะ ใครจะแล้วแต่ใครจะเชื่อนะครับ เอาละสำหรับตัวเลขที่ได้นี่ก็ขอ ให้โชคดีละกันสำหรับงวดส่งท้ายปี วันที่สิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับงวดส่งท้ายปีขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกคนนะครับมีเงินทองกลับบ้าน เยี่ยมพ่อแม่ นะฮะ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ